ลูกค้าบอกใส่แล้วไม่รู้สึกถึงความต่างเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาชมกับ Isuzu MU-X ครับคันนี้ป้ายแดงเลยช่วงล่างเดิมๆดูสิครับ เดิมทุกอย่างทุกอย่างยังเงาเลยครับ เพราะว่าลูกค้าเพิ่งออกรถมาได้ไม่นาน วันนี้นะครับก็เลือกมาติดตั้งตัว Z-Link นะครับ ตอนนี้เราสร้างหมุดเรียบร้อยใส่ตัวจับแขนซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วครับกำลังทำสีกันสนิมนะครับ โดยสีกันสนิมนะครับเราก็เป็น undercoat นะครับคือเป็นสีที่ไว้พ่นช่วงล่างรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ ก็จริงๆมันไม่เชิงสีนะมันจะมีความนุ่มๆเนียนๆของตัวสีอยู่ครับไว้กันสนิมโดยเฉพาะ เมื่อทำสีเรียบร้อยแล้วครับ ก็ประกอบตัวแขน Z-Link นะครับ เข้าไปยังกับตัวรถนะครับ โดยคันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นรุ่นบูทยางนะครับ แขนสีดำแบบเชื่อม เมื่อติดตั้งประกอบแล้วเสร็จนะครับ หน้าตาจะออกมาแบบนี้เลยครับ เป็นไงฮะ กลมกลืน ดูเนียน เหมือนมันมาจากโรงงานจริง ๆ เลยครับ ถ้าคนไม่รู้นะ คิดว่าเฮ้ยนี่คือเดิมๆออกจากโรงงานตัวรถมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ จริงๆจุดประสงค์ลูกค้าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้ดูว่าเอ้ยกลมกลืนและดูเนียนครับ จากนั้นนะครับก็เอาลงจากหอยครับ จากต้นคลิปนะครับที่บอกว่าไม่รู้สึกถึงความต่าง ผมถามลูกค้าลูกค้าบอกอย่างนี้จริง ๆ นะ ที่เขาบอกว่าที่มันไม่รู้สึกถึงความต่าง เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าคันนี้นะครับเขาออกรถมาเพิ่งออกมาเลย ไม่แทบจะไม่ได้ใช้งานไม่ได้วิ่งไปไหนเท่าไหร่เลยครับ เปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อใหม่เพื่อให้ดูสวยงามเพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะยังป้ายแดงเลย แล้วก็มาติด Z-Link เลย ช่วงล่างอย่างอื่นไม่ได้ทำก็เดี๋ยวดูไมล์ลูกค้านะเห็นไหมครับไมล์อยู่ที่ 351 เองวิ่งมาได้นิดหน่อยเองทรงเดิมเพิ่มเติมคือล้อยางแล้วก็ Z-Link นะครับพอถามลูกค้าลูกค้าบอกมันไม่รู้สึกครับเพราะผมไม่ได้จับอาการตอนเดิมๆเลยเพราะเดิมๆวิ่งน้อยมากสุดท้ายออกมาปุ๊บคือติด Z-Link เลย ถ้าไม่ดีคงไม่มาติด Z-Link จาก STB หรอกครับ